ก็เลยถามบอกว่ายายสมมติว่ายายย้อนเวลาได้อะ ถ้ากลับไปสัก40 30 10อายุ30 40ยายจะมาไหมก็ไม่มา ไม่มาหรอก เพราะอะไร ใบนั้นเป็นใบที่ห่วงงานห่วงเงิน
อืมค่ะ
แต่เวลาทำงานไม่ไหวทีนี้อยากจะบำเพ็ญบุญ
ค่ะ
แต่มันไม่ไหวมันก็ยากเสียแล้ว
ค่ะ
มันยากเสียแล้ว
ค่ะ
จริงไหมแม่เสงี่ยม ได้ยินหลวงพ่อบอกว่าเนี่ย มันว่าเป็นเรื่องง่ายแล้วสังขารของมันเสื่อมเลยนะเพราะฉะนั้น กำลังแข็งๆเลยต้องรีบมา เนี่ยแข็งแรง อย่างโยม
โยมมีปัญหาสุขภาพมากช่วงนี้ค่ะโยมก็ต้องเพราะโยมผ่าตัดมดลูกรังไข่ตั้งแต่29กลายเป็นวัยทองคนอายุ80ร่างกายเหมือนคนอายุ80 ตั้งแต่อายุ29
เรือ โอ้
แต่นี่คือได้จากพลังบุญตรงนี้โดยตรงเลยโยม้
โอ
ถึงได้อยู่ได้นานขนาดนี้ค่ะ
โอ้เอามดลูกออกได้ยังไง
เอามดลูก
เป็นมะเร็ง
รังไข่ค่ะมันเป็นซีสต์เขาเรียก